ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณจะเก็บหุ้น Land and House เพื่อการเกษียณ วันนี้ Land and House ราคาเท่าไหร่ Land and House ครับครูวันนี้เท่าไหร่4บาท30เลยสมมุติเลยว่าถ้าคุณซื้อ Land and House วันนี้นะ และคุณอยากได้ผลตอบแทนจากการลงทุนจาก Land and House สัก 8%เนาะ ดังนั้นวันนี้ราคาหุ้น Land and House 4บาท30คุณ8%ให้ครูหน่อยนะ ว่าคุณจะต้องได้ปันผลจาก Land and House หุ้นเท่าไหร่จุด35 ตังค์ต่อหุ้น นิสัยการปันผลในอดีตของ Land and House เป็นยังไง ถ้านิสัยการปันผลโดยปกติของ Land and House แค่ 10 ตังค์ต่อหุ้นอะปล่อยผ่านเลยว่าอะไร เพราะวันนี้อสังหามีปัญหาอะไร ที่ราคา Land and House ลงมาวันนี้นะลงมาจาก 7 บาท 8 บาท ลงมาเหลือ 4 บาทอะนะมันมีปัญหาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าในอดีตเคยปันแค่ 10 ตังค์อะนะในช่วงเวลาที่โชติช่วงชัชวาลปันได้ 10 ตังค์อะวันนี้คุณจะมาคาดหวัง 35 ตังค์คุณลืมมันไปเลยนะแต่ถ้าสมมตินิสัยในการปันผลในอดีตมันปันเท่าไหร่ดีอะมันปัน 70 ตังค์นะมันปัน 50 ตังค์เฮ้ยต่อให้เศรษฐกิจแย่เว้ยนะต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีหรือว่างบของ Land and House มันอาจจะแย่ในช่วงปี 2 ปีนี้นะแต่ 35 ตังค์มันน่าจะให้เราได้ หรือในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปี 35 ตังค์มันน่าจะให้เราได้นะ คุณซื้อราคา4บาท30อ่ะนะ คุณมีกำไรแล้วจริงไม่มีใครมาบอกคุณนะว่า Land and House จะให้เท่าไหร่นะไม่มีใครมากระซิบข้างหูหรอกนะว่าปีนี้ Land and House จะให้ 40 ตังค์ต่อหุ้นนะคุณรอพร้อมกันทีเดียวตอนงบออกนะงบดีไม่พอนะเวลาจะปันผลนะมันต้องมีเงินสดมาปันผลด้วยนะเงินสดในงบพอไหมจริงไหมนะผู้ถือหุ้นเป็นใครนะและนโยบายการปันผลมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไหมอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนอยู่แล้วทุกคนนะมันไม่สามารถที่จะมีใครมารู้หรอกนะถ้าใครรู้ก็รวยอ่ะนะถ้าใครคาดการณ์แม่นถ้าใครเข้าใจระบบเศรษฐกิจหรือว่าใครมีข้อมูลมากกว่าคนอื่นเขาก็จะคาดการณ์ได้ดีกว่าเราจริงไหมที่เราไม่มีอะไรเลยจริงไหมบริษัทมีโอกาสจะเจ๊งไหมจริงไหมนะบางทีซื้อหุ้นก็ต้องดูนะเอ้ย Land and House 4บาท30มันจะเจ๊งไหมวะ ถ้ามันเจ๊งก็อย่าไปซื้อราคาเท่าไหร่ก็อย่าไปซื้อนะคะนะถ้ายกเว้นว่าคุณเล่นเทคนิคนะถ้าไม่นับเรื่องปันผลประเมินมูลค่าด้วยวิธีอื่นเป็นยังไงบ้างไม่รู้เลยครับอยากเล่นหุ้นไม่รู้จักเลยนะ Market Cap ใครใหญ่ที่สุดนะไม่รู้อะไรนั้นจะเล่นหุ้นจะลงทุนอยากได้กำไรเกินปกติแต่ไม่รู้อะไรเลยนะนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณมีกำไรเกินปกตินะนี่คือความรู้นะที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถซื้อของที่มันมีโอกาสที่จะมีกำไรในอนาคตภายใต้ราคาที่มันถูกพอและคุณก็จะมีกำไรเกินคนทั่วไปนี่คือประเด็นเอาไปคิดต่อว่าเอ้ยนะไอ้35 ตังค์ที่กดที่คำนวณมาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ Land and House จะให้ไหม